ดูหน้าเขาอ้วนมากเลยอะเนี่ย ไปนอน บ๊ายบาย ไปแล้วนะ จุ๊บก่อนจุ๊บก่อนอืมจุ๊บเหม่งเลยไปนอนได้แล้วไป ไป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  จุ๊บแก้มเลยจุ๊บแก้มจุ๊บแก้มหน่อยดิจุ๊บแก้มหน่อยดิ <laughs> อืม บ๊ายบายครับ บ๊ายบายครับบ๊ายบายครับ อืม อืม ไม่ต้องมามองเลย หน้ามันไส้จังเลยทุกคน บ๊ายบายครับ อ่ะจุ๊บเก่งอืมอืมจุ๊บไปอืม ไปแล้ว ไม่อยากไปอะดิบ๊ายบายครับ